อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ วันนี้พวกเรานักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนสังคมอิสลามวิทยา มีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในวันพ่อประจำปี 2568
พวกเราจะมาทำกิจกรรม บำเพ็ญประโยชน์นะครับ จะไปที่ไหนติดตามกันเลยครับ
ไปกันเลย
วันนี้เราได้ออกจากโรงเรียนแล้ว และก็จะเก็บขยะระหว่างทางเพื่อไปทำความสะอาดต่อที่มัสยิดบาลุมครับ ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามา กับนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนสังคมอิสลามวิทยาชั้นปีที่1 2 แล้วก็3นะครับโดยวันนี้เราได้ กิจกรรมนะครับในการ บำเพ็ญประโยชน์นะครับโดยที่ตอนนี้เราบำเพ็ญประโยชน์ที่มัสยิดบาลุมนะครับมัสยิดบาฮาฮุดดีนนะครับ อันนี้คือภาพบรรยากาศนะครับ
โอเค พี่น้องบ้านลุ่ม ทุกคนแหละนะดีใจนะที่นักเรียน เรียนรอดอนี่ มีอะไรมีส่วนร่วมในการเขาเรียกจิตอาสา นะดีใจมากแม้กระทั่งอิหม่ามเป็นแกนนำอยู่แล้วตรงนี้แต่ผมก็ขอบคุณครูด้วย ครูที่นำพามาดีใจมากๆเลย แต่ก็หาโอกาสที่มาร่วมได้น้อยหน่อยเพราะตอนเช้านะคนมัน ติดงานในส่วนตัวก็เอาคนที่ว่างจริงๆนะบางคนก็ไม่ได้มาช่วยกับแรงก็ให้กำลังใจมาให้น้ำมาให้ขนมมาเพื่อต้องการให้เป็น อาหารให้กับนักเรียนตรงนี้ก็ขอดีใจมากถ้ามีโอกาสต่อไปก็จะเชิญอีก คงจะได้ให้ดีกว่าเดิม ที่ว่าจะดีกว่าเดิม อินชาอัลลอฮ์นะ
สวัสดีนักเรียน อาสา ทุกคนนะครับผมในนามของมัสยิดบ้านลุ่ม ตัวแทนมัสยิดบ้านลุ่มขอขอบใจ นักเรียนทุกคนนักเรียนจิตอาสาทุกคนที่มาพัฒนา มัสยิดและโรงเรียน ตลอดจน สถานที่รอบๆมัสยิดและโรงเรียนให้ได้รับความสะอาด นะครับ ผมในนามตัวแทนของมัสยิดขอกล่าวขอบคุณกับนักเรียนอาสาทุกคน ครับสวัสดีครับ